สวัสดีครับมาชม ห้องชิงเหรียญทองในแอปหมากฮอสขั้นเทพออนไลน์นะครับ มีผู้เล่นออนไลน์อยู่36ท่าน น่าจะเจอได้เร็วนะครับโอ้เจอเร็วเลยครับ <laughs> ชุดนี้เจอเร็วเลยโอเคเราเดินก่อนนะครับ เราเดินก่อนนะครับ ไปครับผม โอเคคู่แข่งเดินทรงนี้ มานี่ <laughs> คู่แข่งหัวเราะเหมือนจะรู้จักเรานะครับแกหัวเราะเลย มานี่ ไปนี่ เล่นกองโจร ขึ้นไป มานี่ ปิดกองโจร ปิดทางกองโจรนะครับแต้มแบบนี้เขาเรียกปิดทางกองโจร ปิดทางกองโจรแล้ว ขึ้นมา เราก็เสียบเข้าไปกินฟรีเขาก็ต้องปิดใช่ไหมล่ะพอปิดเราก็เสียบต่อยาวเลยเข้าฮอตจอยนะครับ เราก็กินไปนี่ก่อนก็ได้ เขาจะกินไหนดีเขากินนี่เราก็กินไปนู่น เขากินกลับมานี่ เราก็เข้ากินสองเลยนะครับ หนีไม่เอ่ย หนีไหม เข้ากินสองอีกทีหนึ่ง ยังไงก็ได้กินสองเรียบร้อยครับแพ้เลย เอาเดินขึ้นมาแล้ว ขึ้นไป ขึ้นมาทรงนี้ ไปก่อนเหมือนจะเดินสุดริมขวานะเนี่ยดูลักษณะ ไม่ใช่นะครับกองโจรเหมือนเดิม อุ้ยโทษทีโทษทีโดนข้างจออีกแล้ว <coughs> ขวางไว้ก่อนนะครับขวางไว้ ขวางไว้นะครับขึ้นไป ขึ้นมาตรงนี้ก็ขึ้นไป ตรงนี้ก็ ขึ้นไป เตรียมตั้งป้อมยิงสามเรา เราก็จะได้หนีไปทางนู้นนะครับ นี่คือสูตรมันเลยนะครับนี่คือสูตรมัน ขึ้นไปครับ ไปครับผมต่อเลย เข้ากินเรา หนีไปไปเข้าฮอต ให้กินก่อน1ตัว แล้วก็เดินมานี่ให้กินก่อน1ตัว นะครับจะกินหรือเปล่าเท่านั้นแหละ กินไหมกินมา13ผมจะกินไปเข้าฮอตหมายเลข31อ้าวอย่าบอกนะว่าปล่อยให้เวลาหมด <laughs> อย่าบอกนะว่าปล่อยให้เวลาหมด โอ้ยอมแพ้เลยครับไม่ใช่หรอกแกคงจะคำนวณอยู่ แกคงจะคำนวณอยู่ว่ามันจะเจออะไรนะครับ แกส่งสติ๊กเกอร์มาบอกว่าสุดยอดนะครับ คู่ที่2ครับคู่ที่1มันมากครับ มาครับ เราเดินทีหลังนะครับไม่รู้เดินอะไร ขึ้นย่อๆเราก็ขึ้นไปเลยถ้าเขาย่อ ขึ้นไป เดินแปลกดี ดันขึ้นไป ขึ้นไปครับผม ขึ้นไปครับ ดันหมากขึ้นไปยึด center ต่อตัดข้างมา กินมาทางนี้ แทรกไป หลบนะครับ แทรกกิน มีท่านผู้ชมอยู่4ท่านขึ้นไป ขึ้นไปครับ อีกไม่นานจะได้เห็นร่มถ้าเขาเดินผิดนานเรียบร้อยนะครับ อีกไม่นานจะได้เห็นร่มผมเห็นแล้วครับ ผมเห็นแล้วนี่แหละครับ เขากินไหนก่อนก็ช่างครับเรากินไปสำรอง ตรงนี้นะครับนี่ อีกไม่นานจะได้เห็นร่มผมเห็นไกลๆแล้ว3เท่าแต่ไม่เท่ากัน นะครับเรียบร้อยนะครับเดินยังไงก็ชนะนะครับนี่ โยกมาฝั่งนี้ก็จบข่าว เรียบร้อยครับ โอเค ไปครับ ไปครับผม ไปครับผม ตัวนี้เดิน5แต้มก็ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> เผลอเป็นมาตรฐานไปซะแล้ว ตัวนี้ก็ต่อไป ยินไปกินไป ขึ้นมานี่ ขึ้นไปนี่เลยถ้าเข้ามาตรงนี้ไปนี่เลย กินไปตัวนี้ ยึดนี่ล็อกนี่ก่อน ต่อให้กิน เฮ็ดอีหยังน้อบ้านนี้ <laughs> ทำไมเดินให้กินเฉยๆท่าน ทำอะไรน้อเนี่ย ไอเราก็นึกว่าจะโดนร่มไม่ใช่นะครับแกเดินผิดนะครับ แกน่าจะมือไปโดนนะครับมือไปโดนป้ายไปโดนเร็วไปหน่อย โอเคกินก็กินมาทางนี้นะครับเรียบร้อยนะครับนี่เห็นชัดเจนว่าเราชนะเลย เรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับ หมุนไม่เจอซะแล้ว ก็มีผู้เล่นเยอะอยู่นะ แต่น่าจะครบคู่กันพอดีหรือเปล่าเราเป็นคนที่เศษพอดี <laughs> เป็นคนที่ไม่ครบคู่นะครับ มันก็เลยต้องหมุนรอให้เขาเล่นจบหรือเปล่านะครับ คนที่มีเป็นเศษของเขาพอดี โทษทีนะครับทำให้รอนาน มันหมุนไม่เจอจริงๆ เอาเจอแล้วนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนสีกระดานสักหน่อยเพราะว่า มาเขียวอือมาเลยนะครับ เปลี่ยนสีกระดานโอเคครับ ไป ขึ้นมาแล้ว ขึ้นไป ขึ้นมาแล้วไปครับ จนก่อน มานี่ ขึ้นไป ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นไปก่อน มานี่ ไปเป็นมาตรฐาน ขึ้นมานี่ คล้ายๆโจรอาจารย์สืบนะครับคล้ายๆโจรอาจารย์สืบ ขึ้นไปครับ มาตรงนี้ ปิดไป ไปครับผมต่อออกไปก่อน เพื่อไปเข้าฮอส ลงไป มานี่ ลงไป เข้ากินจริงๆเหรอ กินกินด้วยครับผม เรากินสองนู่นเลย เอามาวัดกันทีนี้ ฮอตจะโดนฆ่านะครับตอนนี้ เขาเดินตัวนี้รอเราก็ ฆ่าฮอตเลย โอเคครับ มานี่ปุ๊บก็ ล็อกหมากไว้เลย มานี่ปุ๊บก็ ล็อกไว้เลยหมดตัวเดินนะครับ เรียบร้อย เดินไหนก็แพ้หมด ขึ้นไปครับผม ไปครับนี่ ขึ้นไปครับ โอ้โจรมา ของโจรมา เหมือนเดิมครับเขาพยายามจะเล่นโจรทรงนี้อยู่ ขึ้นมาเอาปิดไปเลยดีกว่าไหม ปิดทางกองโจรไปเลย ขึ้นช้าดีนักปิดซะเลยนะครับ ขึ้นช้าไม่ได้นะครับเป็นโจรต้องเข้ามุมเข้าป่าให้เร็วๆถ้าเข้าช้าไม่ใช่โจรนะครับ ถ้าเข้าช้าไม่ใช่โจร เห็น ตำรวจมาต้องรีบเข้าป่านะครับ <laughs> อย่าไปมัวยืนอยู่กลางทางเขายิงเรานะครับ <laughs> โอเค ต่อไปให้กินสองไว้ก่อนยังไงก็ขอตุนหมากไว้ก่อน ขอตุนกำลังไว้ก่อน มานี่ ไปครับไปตรงนี้ก่อน มานี่ครับ ไปตรงนี้ เบียดเข้ามา ขึ้นไป ไปครับ มาครับตัวนี้ แล้วก็ต่อสอง กินสองเข้าฮอสไป หนีมานี่ จับกินฟรีหนึ่ง ให้เลือกกินโอ้ไม่ใช่ให้กินเฉยๆไม่ได้ให้เลือกกิน ไปครับ เข้าไหนก็ไม่ได้นะครับตายหมด เอาแล้วครับ มานี่ครับ อีกสักครู่หนึ่ง อู้เจอเร็วเจอเร็ว คนนี้น่าจะเป็นเซียน ไม่รู้ใช่ไหม คนนี้น่าจะเป็นเซียนนะครับ ไปครับผม โอ้โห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  คือหลายสีหลายหมากแท้ <laughs> โชว์พาวโชว์พาวแล้ว ขึ้นไปครับ หลายสีหลายหมาก ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ เป็นกองโจรไป ปิดทางกองโจรเรา ขึ้นไปครับ ไปครับ คนนี้น่าจะเป็นเซียนนะครับ โอเค เบียดไป ให้กินฟรี เบียดไป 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 ต่อได้ไหม ต่อไม่ได้ด้วย กินคนละตัวเข้าเบอร์15ไหม คนนี้ตรึนนะครับตรินหรือตรึนอ่านยากนะครับยอมแพ้ไป ต่อเต่าตัวลึแล้วก็นอนเนนนะครับ คนนี้เซียนน่าจะเป็นเซียน อ้าวแกยอมแพ้เลยนะครับ แกไม่เล่นกระดานที่สอง เอาเราต้องจับคู่ใหม่นะเนี่ย จับคู่ใหม่อีกครั้งหนึ่งโอ้โหไปกี่เกมแล้วนี่ น่าจะ9 เกมเลยมั้ง <laughs> ไปครับ ไปครับผม มานี่5 แต้มนะครับเขาเป็น5 แต้ม ขึ้นไป ขึ้นไป เป็น5 แต้มไหม ขึ้นไปครับ อู้เป็นกองโจรด้วย เบียดเข้าไป มาครับ เดินไปนี่ มีท่านผู้ชมตามมาดูเกือบทุกแมตช์เลยนะครับนี่ ไปครับ โดน2ต่อนะครับ2ต่อไป ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้มา ไปนี่ครับ ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ มานี่ก็ ไปนี่ <laughs> โดน3ต่อนะครับ ดีนะที่แกให้กินนะครับแกยังกินให้นะ ถ้าเป็นบางคนนี่ไม่กินเลยนะครับ ไปครับ เรียบร้อย กระดานสุดท้ายสำหรับเวลา วิดีโอชุดนี้นะครับกระดานสุดท้าย คู่สุดท้ายนะครับ ไปครับ โอเคขึ้นมา ไปตรงนี้ ขึ้นไป มานี่ บีบเกมไป อ้าวจะต่อ2เราหลบก่อนท่านหลบก่อน ขึ้นมา ไปครับผม ขึ้นมา บีบเกมไป เอ้ามีช้อยให้เลือกกินไปนี่ก่อนนะครับกินไป เราก็กินไปอีกครั้งหนึ่งทีนี้เราก็เข้ากินฟรีโป๊ะตัวนี้เลยนะครับ เขากินด้วยได้แต่เขากินแล้วเราได้กินคืน เราไม่เสียหายนะครับ แต่เขาต่างหากที่เสียหาย ครับเขาเสียหายเยอะเลยแหละ ทีนี้เราก็กินไป มานี่ก็โยนไปเลย กินฟรี ไปครับ ไป ไล่กิน ไป กินฟรี ไป มานี่ กินนี่ กินนี่เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ